นี่น่าจะเป็นการขับรถไปที่พักที่ทรมานที่สุดสำหรับผมแล้วนะ ผมว่าครั้งนี้ผมประมาทอะ
ครั้งแรกสำหรับการออกทริปด้วยรถทัวร์ของผม โดยมีปลายทางอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเหตุผลนั้นก็เพราะว่าคมนาคมอื่นแทบจะไม่ได้เฉียดเข้าไปในจังหวัดแห่งนี้ ก่อนที่จะนั่งชิลๆกว่า ห้า ชั่วโมง จนมาถึงจุดจอดรถเทียนไชยแอร์ณตัวเมือง ดูเหมือนจะมีลายแทงร้านเช่ามอไซค์อยู่น้อยนิดสำหรับจังหวัดแห่งนี้ ผมที่ได้พอทำการบ้านมาบ้างระหว่างเดินทาง ก็เดินสืบเสาะข้อมูลไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับที่แห่งหนึ่ง
เอ่อ ก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นร้านเช่ามอไซค์ป่ะครับ ย้ายไปไหนล่ะครับ ไม่ทราบเหรอฮะ ขอบคุณครับ ผมเดินมาตามแมปนะฮะ แล้วก็แบบดูรูปอ่ะ มันจะเป็นแบบร้านเช่าอยู่ด้านหน้าแล้วทีนี้ เขาย้ายไปแล้วนะ ไม่รู้อยู่ไหนอะผมต้องลองหาดูเรื่อยๆก่อน ย้ายมานานเนี่ยครับ จากที่เดิมมาตรงนี้
ย้ายมาหลายปี
หลายปีแล้วใช่ไหม
ที่จริงบ้านตัวเองอยู่นี่ แล้วก็เดาะไปทำที่โน่น
อ๋อ
ว่านักท่องเที่ยวอาจจะคนจะอยู่ทางโน้นก็เลยไป
ครับ
คุณป้าที่เปิดร้านเช่ามอไซค์ที่ไม่แน่ใจว่าจะมีแห่งเดียวในเมืองนี้เลยหรือเปล่า ซึ่งท่านเคยเปิดเช่าไว้ที่เก่าที่ผมหลงไปมาเมื่อสักครู่ แต่ก็ต้องสารภาพตามตรงว่าราคากับคุณภาพของรถนั้นสวนทางกันพอสมควรในความคิดของผม ผมมีแพลนจะเดินทางเข้าอำเภอเทพสถิตในช่วงหัวค่ำ ซึ่งก็น่าจะพอมีเวลาเที่ยวในตัวเมืองอยู่สักระยะ และหลังจากขี่รถมากว่า สี่สิบ นาที ผมก็มาถึงมอหินขาวที่เขาล่ำลือกัน ช่างเป็นสถานที่ที่สวยงามและเงียบสงบในวันธรรมดาที่ผมมาถึง มีกลุ่มนักศึกษาที่มาถ่ายงานและผมเพียงคนเดียวในพื้นที่แห่งนี้ แต่จะว่าไประยะเวลาของการเดินทางก็ดูจะไม่ใช่น้อย เพราะถึงแม้จะตั้งอยู่ในเมืองชัยภูมิ แต่ก็ใช้เวลาเดินทางกว่า สี่สิบ นาทีจากใจกลางเมือง แต่ก็เพราะมอหินขาวเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตขนาดนี้ ก็คงไม่ทำให้นักเดินทางอย่างผมต้องขุดหาเหตุผลที่จะไม่มาเยือนกับตาสักครั้ง และไม่ห่างออกไปในถนนเส้นเดียวกัน ผาหัวนาคก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของผู้คนที่ได้ผ่านทางมาในถนนเส้นนี้ หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวเดินสวนออกมาสองคนแล้ว ดูเหมือนจะมีผมเพียงคนเดียวในเวลานั้น ที่กำลังจะเดินเข้าไปสูดอากาศที่หน้าผา ในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆที่ดูเหมือนฝนจะเริ่มตั้งเค้าอยู่ห่างๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุดก็คือสายหมอกในยามบ่ายณผาหัวนาค คงเป็นสภาพอากาศที่ดูจะปกติสำหรับผู้คนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดแห่งนี้ ด้วยกายภาพของชัยภูมินั้นที่มีพื้นที่ภูเขาและป่าไม้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัด และในแต่ละจุดก็จะมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย เมตร จึงทำให้สภาพอากาศโดยรอบของชัยภูมินั้น อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติแม้ในยามที่แดดออก ผมกลับออกมาจากผาหัวนาค และแวะที่น้ำตกตาดโตน เป็นจุดแรกที่ผมได้ขี่รถผ่านไป
ครับผมขอบคุณครับ
ผมจอดรถและเดินเท้าต่อเข้าไปยังน้ำตก ในช่วงเวลาที่กำลังสังเกตว่าท้องฟ้านั้นเริ่มมืดครึ้ม ทำให้แอบกังวลในใจกับการเดินทางเข้าสู่อำเภอเทพสถิตอยู่บ้าง และเมื่อเดินมาถึงน้ำตกตาดโตนได้ไม่นานนัก สายฝนที่ผมกังวลอยู่นานก็ถล่มลงมาอย่างหนัก
ฝนตกครับ ก็ดูได้แค่นี้แหละ พอดีเลยน้ำกำลังแบบไม่ค่อยเยอะมากก็ฝนก็มาเติมพอดี ก็สวยนะ แต่ว่าผมลงไปไม่ได้แล้วแหละ มันลื่นแล้วอันตรายนะครับ จะต้องไปตรงอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอีกนะครับ ขับรถอีกตั้งชั่วโมงกว่า ฝนตกงี้ผมคิดว่าน่าจะถึงดึกแน่ๆเลย กลัวถนนกลัวอะไรมันจะไม่มีไฟนะ ขับรถตอนคืนน่าจะอันตรายครับ
ผมติดฝนในเวลาห้าโมงกว่าๆ ซึ่งคงไม่มีทางเลือกมากขนาดนั้น ก่อนที่จะตัดสินใจขับรถฝ่าฝนไปที่พักในเวลานี้
ตอนนี้ผมต้องไปแล้วนะครับ ฝนก็ยังไม่หยุดดีแต่ว่ากว่าจะถึงอุทยานป่าหินงาม ตรงที่พักผมตรงนั้นอ่ะ มันอีกสองชั่วโมงกว่าๆไม่รีบไปตอนนี้เดี๋ยวมันจะดึกด้วยนะ อย่างน้อยก็ฝ่าไปยังมีแสงสว่างจากท้องฟ้า ผมว่าน่าจะโอเคกว่า เดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆครับนี่น่าจะเป็นการขับรถไปที่พักที่ทรมานที่สุดสำหรับผมแล้วนะ ฝนก็ตกเรื่อยๆ ถนนก็ไม่ค่อยมีไฟเลย นานๆทีจะเจอไฟเป็นแบบว่าเป็นเซตๆอย่างเงี้ยแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวพอสักพักไปก็จะมืดอีกแล้ว ยังดีที่ว่าไฟหน้ารถก็ยังช่วยได้นิดหน่อยครับ แต่ฝนมันตกไง มันทีนี้มันก็เลยแบบมองไม่ค่อยเห็นทางอะ เลยต้องไปเรื่อยๆแบบรีบๆ จะช้าเจอไฟเป็นเซตก็โชคดีหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดไม่เจอไฟเนี่ย ไหนจะแมลงอีก บินเข้ามาฝนตกอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่หยุดเลยถึงสักที ไหนเอ่ย โอเค ขอบคุณสวรรค์ โอ้ย ทรมานมาก จุดนี้ ถึงแล้วนะครับ ภูพร้อมดาวที่พักผม ช้าไปชั่วโมงกว่า ติดฝน โหมาติดฝนหนักเลยพี่
เออ
แล้วก็มาช้าด้วยครับ ออกมาช้าด้วยครับ
ดีแล้วล่ะค่อยๆขับมา
แล้ว Google Map พามาถนนไม่มีไฟเลยครับ ก็เลยต้องค่อยๆไป หมอกก็ลง ฝนก็ตก
จี พี เอสถ้าเรามาแบบที่เราไม่รู้อะค่ะ
ใช่ครับ
ไปให้เราไปทางหลักไว้ก่อนนี่เดินทางมาจากไหนครับ
<laughs> ฟัง ฟังมาจาก เออ พอดีออกมาจากตรงน้ำตกตาดโตนนะครับ ตอนห้าโมง
อ๋อ เออมันจะพามาหลงอ่ะมันจะพาขึ้นเขาลงห้วยนะลูกพี่กินกินอะไรมาหรือยังครับ
ผมแบบ <laughs> ยังเลยครับ
เอออยากได้อะไรที่มีข้าวนะ
หนังชีวิตเลยเมื่อกี้ผม
นี่นะคะห้องนี้ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามของหนูถัดไป
<laughs> ครับ
เดี๋ยวหนูขับลงไปนี้จะอยากกินอะไรไหม
เออ เดี๋ยวเอาเป็นข้าวไข่เจียวได้ไหมพี่
ได้ครับอ่ะ
เดี๋ยวนะห้องผมห้องไหนนะครับ
นี่หนูเห็นบ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองมันจะอยู่ตรงกลางหลังที่สามของหนู
ครับ อ๋อโอเคได้ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวผมเข้าไปที่พักก่อนก็ได้พี่
ที่พักก่อนจะกินข้าวตอนไหน
เออเดี๋ยวเก็บของเดี๋ยวขึ้นมาก็ได้ครับ
โอเค
โอเค
ไม่งั้นหนูเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วก็โทรหาพี่พี่จะไปเคลียร์
อ๋อ ได้เลยครับผม
กลับบ้าน
ขอบคุณครับ
ครับ
เพิ่งเข้าห้องพักนะครับ ห้องที่จองไว้กับห้องนี้คนละห้องกันนะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามีคนมา <coughs> มีคนมาเข้าห้องผมไปก่อน <sighs> ทรมานมาก ไม่คิดว่าจะขนาดนี้แบบ มองไม่เห็นทาง แมปพาไปถนนที่แบบไม่มีไฟเลยนะ แล้วก็หมอกลงปิด ถนนหมดเลย คือแบบ ลอยเข้ามาปิดตาอีก แล้วก็ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ แบบ นี่เป็นสิ่งที่แบบผมไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่าในทีมนี้จะเกิดขึ้นนะ อืม ยอมรับว่าประมาท ประมาทมากๆ
พี่ปุ๊เจ้าของที่พักน่าจะเป็นตัวเอกที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องราวของผมในวันนี้ สำหรับข้าวหนึ่งจานให้นักเดินทางที่ตากฝนมากว่าสามชั่วโมง
ทุกคนครับผมได้ย้ายกลับมาห้องเดิมตอนแรกที่ผมจองไว้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือน เอ่อ ห้องที่ผมไปอยู่ก่อนหน้านี้เหมือนเจ้าของเขาจะกลับไปนอนห้องเดิมของเขานะ ผมก็เลยได้กลับมาอยู่ห้องเดิม ซึ่งรู้สึกว่าอันเนี้ยแบบ ดูโอเคกว่าเยอะเลย เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างมากแต่ว่าสเปซมันโอเคอะสำหรับผม เห็นเขาบอกว่ามัน วันนี้มีทัวร์มาลงด้วยนะครับ พี่ปุ๊ที่เป็นเจ้าของบอกผมมา ก็ ไม่มีอะไรก็คืนนี้เดี๋ยวเราก็พักกันก่อน รู้สึกว่า เหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ ผมรู้สึกแบบ แอบฝังใจเล็กๆอยู่เหมือนกันนะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราประมาทอะ ไม่คิดว่าเราจะต้อง เจออะไรขนาดเนี้ย ขนาดกะเวลาออกเดินทางจากตรงตัวเมืองอย่างดี แต่ก็ มาถึงตรงนี้ก็ ยังค่ำเลย รู้สึกแอบกลัวนิดนึงนะ ผมว่า ครั้งนี้ผมประมาทอะ แค่นั้นเลย ก็เดี๋ยวก็คงผ่านไปแล้ว ก็ คราวหน้าก็คงต้องจัดเวลาให้ดีกว่านี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใช้เวลาแต่ละที่ให้แบบ พอเหมาะพอเจาะ แล้วก็ รีบออกเดินทางก่อนจะค่ำนะ
เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากฝนตกหนักมาทั้งคืน ได้เวลาแล้วที่ผมจะต้องทิ้งความรู้สึกในใจบางอย่างเพื่อออกเดินทางกันต่อ
ด้วน ด้วน อืม มานี่ไปไหน มานี่ ไหนเอ่ย มานี่ เอ้ยลูก ไปแล้วนะ
ผมตามหาพี่ปุ๊ไม่เจอ จึงได้ฝากข้อความกับเจ้าลำดวนและบราวนี่ไปให้แทน และมุ่งหน้าเข้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ซึ่งอยู่ห่างกับที่พักไม่ถึงสองกิโลเมตร
ครับ
ที่บ้านเคยเล่าให้ผมฟังว่าผมเคยมาสถานที่แห่งนี้ตอนอายุประมาณห้าขวบ แต่นั่นก็คงจะเด็กเกินกว่าที่จะมองเห็นเงาของตนเองในสถานที่แห่งนี้ ทุ่งดอกกระเจียวคือเป้าหมายที่ผมต้องการจะเห็นมากที่สุด จากการได้ยินจากปากของใครหลายคนเกี่ยวกับพันไม้ชนิดนี้ แต่ก่อนจะได้เห็นนั้นก็คงต้องแวะไปดูผาสุดแผ่นดิน สถานที่ที่เคยมีรูปผมในตอนเด็กแขวนไว้อยู่ที่บ้าน หน้าผาแห่งนี้จะมองเห็นทั้งหมด สาม พื้นที่จังหวัดด้วยกัน ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อยสี่สิบหก เมตร และยังมีสายหมอกแวะมาทักทายเช่นเคย ไหนๆก็มาถึงแล้วผมคงต้องไปนั่งชมวิวในที่ที่คุ้นเคยซะหน่อย เป็นการนั่งชมวิวที่อินกับสายหมอกที่สุดเลยก็ว่าได้ และท้ายที่สุดผมก็เดินมาถึงทางเข้าของทุ่งดอกกระเจียวจนได้ แลนด์มาร์คสำคัญที่ผมอยากจะมาเห็นกับตาสักครั้ง ในวันที่สายหมอกคอยมาปกคลุมเหมือน background ที่จะช่วยเพิ่มความกลมกลืนให้อารมณ์และภาพตรงหน้าสมบูรณ์แบบอย่างในฝัน นั่นคือภาพที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจในเวลานี้ ซึ่งถ้าให้เปรียบกับบทละครแล้ว การเดินเท่ๆบนฉากของดอกกระเจียวสักครั้ง น่าจะเป็นฉากที่ผู้กำกับซื้อใจคนดูได้มากที่สุด สายหมอกผ่านพ้นไป ภายหลังที่ผมนั่งเก็บบรรยากาศได้สักระยะ รถรับส่งของอุทยานก็พาผมไปแวะกับอีกจุดหนึ่งที่มีชื่อว่าลานหินงาม ถึงแม้จะมีเมฆฝนก่อตัวมาบ้าง ก็ไม่ทำให้ผมต้องกังวลแต่อย่างใด ผมอ่านข้อมูลจากป้ายบอกทาง ซึ่งก็มีหินไม่กี่ก้อนในที่แห่งนี้ที่ผมอยากจะไปดู ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะเนื้อหินทรายในส่วนที่อ่อนกว่าส่วนอื่นออก โดยได้รับอิทธิพลจากลมและฝน และใช้เวลานับล้านปีกว่าจะเกิดเป็นโขดหินตามรูปลักษณะต่างๆ โดยมีชื่อเรียกตามรูปลักษณ์ที่เห็นแตกต่างกันออกไปผมออกจากอุทยานป่าหินงามในช่วงบ่าย ซึ่งก็น่าจะได้เวลาหาอะไรทานพอดีสำหรับมื้อเที่ยง ก่อนที่จะเดินทางไปชมกังหันลมณอำเภอซับใหญ่ และหลังจากขับรถตากแดดมากว่า สี่สิบ นาที ผมก็เข้าสู่พื้นที่ของกังหันลมในอำเภอซับใหญ่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับผม ทำให้พลอยนึกถึงกังหันลมเขายายเที่ยงในทริปปากช่องที่ผมได้ไปมา ซึ่งลักษณะภูมิประเทศของอำเภอซับใหญ่นั้น จะเป็นหุบช่องลมขนาดใหญ่ของเทือกเขาพังเหย ทำให้มีลมพัดตลอดทั้งปี จึงเหมาะแก่การผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานลม และเกิดเป็นกังหันลมหลายร้อยกว่าต้นในอำเภอแห่งนี้ ผมที่ได้ผ่านทางมาก็ขอแวะเก็บภาพสวยๆและลมเย็นๆให้ชื่นใจก่อนจะต้องไปต่อหลังจากเพลิดเพลินกับสายลมอยู่นาน ก็ได้เวลาเดินทางเข้าสู่อำเภอหนองบัวแดง ผมได้จองที่พักในอำเภอแห่งนี้ไว้สำหรับค่ำคืนนี้
วันนี้มาถึงที่พักไวนะครับผม เพราะว่าผมไม่อยากให้เป็นแบบเมื่อวานนะที่แบบทำอะไรช้าแล้วก็มาถึงที่พักดึกแล้วก็เจอฝนอะไรเงี้ย แต่วันนี้โชคดีมากเลยที่วันนี้ฝนไม่ตกเลยนะ ฟ้าเปิดแบบสว่างมากๆเลย ผมก็พยายามลีลาแบบไม่รีบค่อยๆมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังมาถึงเร็วนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆทุ่มแล้ว ก็เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินแล้วก็พักผ่อนรอเดินทางพรุ่งนี้วันสุดท้ายครับ
ค่ำคืนสุดท้ายในอำเภอที่เงียบสงบ คงจะทำให้ผมได้พักผ่อนเต็มอิ่มอย่างสบายใจก่อนสถานที่สุดท้ายในวันพรุ่งนี้ นาฬิกาปลุกผมในเวลาหกโมงเช้าอีกครั้ง กับการเดินทางเข้าสู่ผาเกิ้งในอำเภอหนองบัวแดง ผมขับรถมาไม่นานก็เจอกับจุดชมวิวผาเกิ้ง ที่ตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของวัดชัยภูมิพิทักษ์ ซึ่งมีแสงแดดที่อบอวลออกมาทักทายตั้งแต่หัววัน ผมสังเกตได้ว่าหลังจากที่ตากฝนในการเดินทางวันแรกมาแล้ว ท้องฟ้าก็มอบรอยยิ้มและสภาพอากาศที่เป็นใจให้อยู่ตลอดเวลา มันคงจะเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราได้มองอุปสรรคนั้นเป็นเพียงปัญหาเล็กๆในใจ เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือความรู้สึกภายหลังการก้าวผ่านในครั้งนั้น ผมรู้สึกกลัวอะไรหลายอย่างน้อยลงเมื่อได้เผชิญกับมันไปแล้ว นั่นคือบทเรียนสำคัญที่ทำให้ความไม่รู้นั้นมีค่าต่อชีวิตของคนเราไปโดยปริยาย ถัดไปหนึ่งกิโลเมตร นั่นคือที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติภูแลนคา สถานที่สุดท้ายที่จะทำให้ผมคิดถึงชัยภูมิไปตลอด
ครับ
วิวสุดท้ายณที่ทำการหลักของอุทยานแห่งชาติภูแลนคา ในมุมที่พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างไปทั่วเมืองของจังหวัดชัยภูมิ คงจะเป็นเรื่องแปลกที่หลังจากผมฝ่าฝนในค่ำคืนนั้นมาได้แล้ว นอกเหนือจากความกลัวในใจที่ผมได้ทิ้งมันไป กาลเวลากลับทำให้ผมนึกถึงและรู้สึกภูมิใจกับทุกสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ผมไม่สามารถบอกได้ว่าความหนาวในค่ำคืนนั้นทรมานร่างกายผมอย่างไร แต่ผมสามารถบอกได้ว่าการเดินทางมาชัยภูมิในครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกดีขนาดไหน นั่นคงจะเป็นทั้งหมดของความรู้สึกที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับนักเดินทางทุกคน ว่านี่คือความจริงของโลกแห่งการเดินทางที่พวกเราได้เลือกเดิน